บัดนี้ เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายชลิต สอนราช ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวะตา เยปุญเญนะ สะนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัจจะ อัตถโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตุหิ เทวตาเยปุญเญนะ สะนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยานุนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก วัจจิกัง คาถาภะสายามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะระวาปุริโสสมัชชิตังวาพหังปสาริยะปสาริตังวาพหัง สมิเฉยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันทังอัตตังสุเอกมันทังทิตาโขเอกาเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายา สมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมังกสุสารถีวะเจตานิขหิตวะอินทิยานิรขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เชตวาคีรังเชตวาปาริสังอินทคีรังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมารา จักขุมันตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภะคะวะโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปยภูมิวหายมนุสสังเทหังเทวกายัง ปริโปเรสันติติอัตโขภะคะวาภิกขุอมันเตสิเยปุญญนะภิกขเวทัสสสุ โลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆจจะเยปิเตภิกขเวอหิสุอันติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สนิปติตาอาหิสุเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิเตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนัสสิกโรธา ปัสสิสามิติเอวปันเตติโกเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุภะคะวะเอตทะโวจะ สิโรกัมมนุกัสสามิยะถปุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโรมหาสพิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิราปิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิรวัตถเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต เตจตะอาตปมาการุง สุตวะพุทธศาสนาเตสัมปตุระหุญาณอมโนสานัทสนัง อเปเกสตมัตถกงสหัสสังอัตตสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมโนสานมัตสุงอเปเกนตมัตถกงทิสาสภาโหดาอหุงตัญจสพังอภิญญายะ ปวคิตวานะถึคุมาตโตอมันติยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสามิ ทิราหิอนุปุปโสสตสหสา วายขาภุมากาปิรวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสาหิมวตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีราติสหัสสายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตสรัสสสหัสสา ยะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชกหิโกเวปุรัสสะนิเวสนังวิโยนังสตสหัสสัง ยะขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชกหิโกโสภคาสมิติงวนัง ปุริมันจติสังราชาทตะระโตปัสสสติคันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตสะภะหะโวอิทะนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิโรหตปัสสสติกุมภาทานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตสะภะหะโวอิทะนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโกปัสสสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตสะภะหะโว อินทนามามหาภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสสติยขานังอธิปติ มหาราชายสสิโสปุตตาปิตสะภะหะโวอินทนามามหาภารา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัติสังทตะระโตทักขิเนนะวิรูหโกปัจจิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ตัทธามานาอัตตสุวานิกาปิรวัฏเวเตสมยาวิโนทาสา อคูวัจจนิกาสถามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกมเสโถจักินุกันทุนิคันทุจะปนาโทอปมุญญตะ เทวสุโจตมาตริจิตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปจัสสิโกเจวตุมภโรสุริยวัจสาเอเตจัญญจราชโน กันทภาสาราชุวิโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนภาษานาคาเวสลาตาหัจฉตกากัมภรสตระอาคูปยคาสหายาติพิยมุนาทันตรัฏฐาจะอาคูนาคายัสสิโน เอราวโนมหานาโคโสภคัสมิติงวนัง เยราคาราเจสหสหรันติทิพาทิชาปเหสิวิทุสัจโข เวหายสาเตวนมัชฌปตตาจิตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปานาโทเขมมะโกสิพุทโธสันหาหิโอวาจาหิอุปหายันตา นาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาปาตโรวสวเสติอิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิษมาอสุราธานเวกัสสาเวปจิติสุจิติจะ ปหาราโทนโมจิสหสตัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวะปริงเสนังราหุภรมุปะขมุงสมโยธานิปันตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาปุตเทวะปัทวีจเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวา สโมจยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจาเท เวทูจาเทวาสหารีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสเทวาจันทมังคูปุระขิตาสุริยสุปนิสเทวาสุริยมังคูปุระขิตา นักขตานิปุระขิตวาอังคูมันทวาราหกาวสุนังวสโวเสโทสโกภะกะปุรินทโตทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหปูเทวาชรามัคขิสิขาริวะอริตกาจโรชาจะ อุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอตุจาจะอเนชกา สุริยรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมา นามหาสมานา มนุสสามนุสสตมา ทิฏฐาปทุสิกา อาคู อาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวายจโรหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะเคหาปะมุขา อาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคจามิสกาจยสัสสิโนตนะยังอาคาปชุโนโยทิสะอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากาตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสถา โชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคุปรานิมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวานิกายาสัพเพนานาตวานิโนมาวันวะเยนะอคัจฉุง เยจัญเยสัตติสาสหปุวุฒจาติมัคขีรังโอกตินมนาสวังทักเขโมคตารังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภมาปรามัตโตจัปุตะอิทิมโตสหะ สันนังกุมารติกุมารโรติโสจัสโสปะคะสมิติงวนังสหัสพมรากวนัง มหาปมาพิติทัติอุปปโนชุติมันโตพิมากโยยัสสสิโส ทัสเสถอิสระอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคา หาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสิเทเทเวสพมเก มาระเสนะอภิกามิปัสสกันหัสสะเมทิยังเอตคันหตาปัทถะราเคนะปัทมัตโวสมันตาปริวาริทะมโมมุจิทาโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตรามหัจจะสรังกตวานะเพโรวังยถาภูวุสโกเมโคธนะยันโตสวิจุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตอมันติยิสัตถาสาวเกสัสเนระเต มาระเสนะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโอ เตจะอาตปมากรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราคิหิปกามุงเนสังลมปอินชยุงสเพวิชิตสังคมาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตติ นะโมเมพุทธเตชะสารตนะจยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราติทิปมาจะอินทาจจตุโรกากัมภีรขกาสมุทธาภูตุงคังคาจัสสพมชยปสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณีธรณีอุทาทิอุทาทีนทินาที ชยชยคคนละตละนิสัยนิรายสายเสนะเมรุราชพลนารชี ชยชยคัมภีรสงพีนาเคนานาคีปีศาจภูตการี ชยชยทุนิมิตาโรคี ชยชยสิงคีสุธานานมุขชา ชยชยวรุณมุขสาตา ชยชยจัมปาทินาคกุระคันทก ชยชยคาจคนนตุโรสุกราผู้ชงสีหพยคติปา ชยชยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทินารดี ชยชยสุขสุขาชีวี ชยชยธรณีตเรสัทธาสุชยา ชยชยธรณีสันติสัทธา ชยชยมังกราลัญญตัญญภวเค ชยชยวรุณยักเข ชยชยรักเสสุรพุชเตชา ชยชยพเมนทคนา ชยชยราชาธิราชสัญชัย ชยชยปัทวิงสัพพัง ชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวา ชยชยพมาสุรโข ชยชยนาโควิรูภโควิรูปโขจติมารวิ อินโทจะเวนตโยจะกุเวโรวนุโรปิจะอคิวโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตระทโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอัตโย อิสิโนสวกาสภาชยราโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสปโรจะชยกัง เอตินะชยเตเชนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเจเชนะ โหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจปาปิมะโตปราชโยโคสยังโพธิมันเตปมุทิตาชยตถาสปมะปมะคานามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเตปมุทิตาชยตถาอินทคานามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเตปมุทิตาชยตถาเท เทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเตปมุทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเตปมุทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจปาปิมะโตปราชโย อุโคสยังโพธิมันเตปมุทิตาชยตถาสัพพมัคคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุชยมังคะเรอปาราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตัง สุหุติตังสุขโนสุโหโตจัสุยิทังภมตาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะรพันตเตปทักขิเนเตอัตตรัตถาสุขิตาวิรุหา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยติภิสุนันตุภนโตเยเทวะสมิง ทาเนอธิขตาติกายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุ สัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาเจปตนาเตสังสพเพปุเรนตุ มโนรุทธายุตตกาเรปวัสสันตุวสังวสาวราหการุกาจุปัทถวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพพทางกายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตติยังวิหารติเตชะวเนอนากปิคิกสะอโรเมตตะโขภควา ภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุภควะเอตทวจา อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุ ธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสเมตวะจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติตา ทุกขติ อุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติ ปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมโวจะภควะอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ อตีตังนาวะคัมเมยะระปฏิกะเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตังปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตถาตตะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามะนุภโรหเย ผู้ใดเป็นเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนก็ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจจมาตปังโกชัญญามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังฆราเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันทิตังตังเวปเตกระโตติสันโตอจิกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังมีชีวิตตังชีวิตเป็น ของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังมีอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อติเสสติจะนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงขลังอิวะปะดุจเหมือนว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิโรชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุภนโตเยเทวา อาสมิงทาเนอธิคตาธิกายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสมาธินังสมิชันตุโว นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตาสถิงกโรเตถวิหารมันทะเรเถระจะมัจจานวกาจะภิกขโวสรานิมิกาธานปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทจาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสพเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยัง ทาตุจีรังสตังธัมโมธัมมาทาราจะปุคคราสังโฆโหนตุสมะโควะอัฏฐายะจะอิหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจิริโน วุทิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมทารังปเวชันโต กาเรเทวปวัสสตุวุชิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปตาจนิทุกขาปยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังวุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตเสตายโย ทานังทัทันตุสัตตายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา โหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ โสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตนันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะ ยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ